ข้างหน้าผมเต็มเลยจ้าเอเพื่อนเอ๋ย จ้าเอ โอ้โห ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามไฮไลท์มาแล้วจ้าที่รักขาโอ้ย เขวมีสี่ตัว
I'ma try it out. Okay.
Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell them turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call. Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing,
โอ้วันนี้ผมก็มาอยู่กับใครไม่รู้นะครับข้างหน้าผม ยิงยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยแตกไปหนึ่งครับ เจอแล้วครับเขาทำอะไรเนี่ยอ้าวแตกไปหนึ่งครับ แตกไปหนึ่ง ตาย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตาย ตายหนึ่ง ตาย โอ้ย โอ้กระตุกตายแล้ว ตาย ตายครับ แตกครับ แตก มึงเรื่องแสงก็เรื่องแสงตายครับ โอ้โห แตกนาง
There's a rumble in the floor, so get prepared for war.
ตาย
It'll knock you to the ground when it shakes up everything around. But survival
ตาย
so will you stand with us?
แตกหนึ่ง
Can you feel
ยังไง แตกไปหนึ่งผมเจอเขาแล้วครับเขายังไม่เห็นผม เขาเห็นแล้ว นี่ครับแตกหนึ่ง โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอืมเฮ้ยเพื่อน เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว นี่ก่อเขียวตายก่อเขียวตายเพื่อน ทะลึ่งใช่ไหมน่ะ อืมทะลึ่งเหรอ คนโบราณ ตายไปดิ